สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูจะพามาทำเค้กมะพร้าวอ่อนใบเตยสูตรนึ่งจัดใส่กล่องเป็น box set แบบนี้ เอาไว้มอบให้กับบุคคลสำคัญในช่วงเทศกาลต่างๆกันค่ะสำหรับสูตรนี้เนื้อขนมจะมีความฟูนุ่มนึ่งแล้วหน้าขนมไม่ด้านเนื้อไม่เป็นไตใช้สีและกลิ่นจากใบเตยแท้ๆเดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะก็ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน 2 ฟองค่ะนำมาตีกับน้ำตาลทราย 120 กรัม ตามด้วยสารเสริม SP อีกจำนวน 10 กรัม ซึ่งสารเสริมตัวนี้จำเป็นต้องใช้นะคะเขาจะช่วยให้ตัวไข่ของเราตีขึ้นฟูได้ง่ายแล้วก็ได้ปริมาณที่เยอะขึ้นด้วยค่ะก็ตีด้วยความเร็วสูงสุดจนส่วนผสมทั้งหมดของเราขึ้นฟูขาวข้นนะคะส่วนตัวก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 5 นาทีค่ะเมื่อได้แล้วก็ให้หยุดเครื่องนะคะปาดขอบโถก้นโถสักหนึ่งรอบเสร็จแล้วเราก็จะใส่หัวกะทิแท้ตราอร่อยดีลงไปค่ะก็แบ่งมาใช้ทั้งหมด 120 กรัมนะคะสำหรับตัวหัวกะทิเขาก็จะมีความขาวข้นหอมมันแบบกะทิแท้ 100% เลยค่ะใช้ไม่หมดก็สามารถเก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้นานถึง 5 วันเลยนะคะได้แล้วก็เทหัวกะทิใส่ลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำใบเตยที่เราคั้นแบบเข้มข้นอีกจำนวน 25 กรัมแล้วก็น้ำมันรำข้าวอีก 35 กรัมค่ะซึ่งตรงนี้ถ้าใครไม่มีจะใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองหรือว่าน้ำมันข้าวโพดก็ได้นะคะก็ตีให้ส่วนผสมเข้ากันใช้ระยะเวลาประมาณ 1 นาทีค่ะเสร็จแล้วก็ร่อนแป้งเค้กจำนวน 120 กรัม แล้วก็ผงฟูอีกครึ่งช้อนชาใส่ลงไปนะคะก็ตีด้วยความเร็วต่ำให้ส่วนผสมเข้ากันก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะซึ่งในคลิปนี้เราลืมใส่ผงฟูลงไปร่อนกับแป้งนะคะเราก็จะใส่เพิ่มลงไปทีหลังแบบนี้นะคะก็ตีให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ปาดขอบอ่างก้นอ่างอีกสักหนึ่งรอบเพื่อเช็คความเข้ากันนะคะจากนี้ก็นำไปหยอดใส่พิมพ์ได้เลยค่ะซึ่งพิมพ์ที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นถ้วยพลาสติกเนื้อ PP นะคะสามารถใช้นึ่งอาหารได้ค่ะเป็นไซส์เล็กนะคะก็หยอดเนื้อ batter ลงไปประมาณครึ่งพิมพ์หรือประมาณ 11-13 กรัมค่ะกะกะเอานะคะส่วนตัวก็ตักได้ทั้งหมด 50 ถ้วยค่ะเสร็จแล้วก็นำมาเรียงใส่ซึ้งนึ่งได้เลยค่ะเราจะนึ่งด้วยไฟกลางเป็นเวลา 10 นาทีโดยฝาซึ้งแนะนำให้หาผ้ามาคลุมด้วยนะคะไอ้น้ำจะได้ไม่หยดลงหน้าขนมค่ะนี่ค่ะขนมของเราก็สุกแล้วนะคะก็ยกลงจากเตาแล้วก็นึ่งซึ้งถัดไปได้เลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมกันนะคะตัวขนมของเราก็จะมีความฟูนุ่มมากๆเลยค่ะแล้วก็หน้าไม่ด้านด้วยนะคะก็วางพักไว้ให้เย็นค่ะแล้วก็หาตัวผ้าขาวบางหรือว่าพลาสติกมาคลุมไว้นะคะหน้าขนมจะได้ไม่แห้งค่ะระหว่างรอเราก็มาทำตัวซอสมะพร้าวกันค่ะส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทราย 40 กรัมแป้งกวนไส้ 15 กรัมซึ่งตรงนี้ถ้าใครไม่มีสามารถใช้แป้งข้าวโพดแทนได้ค่ะแล้วก็เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชาคนส่วนผสมในส่วนแห้งให้เข้ากันก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวตามลงไปค่ะจำนวน 125 กรัม ก็คนให้แป้งแล้วก็น้ำตาลละลายค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหัวกะทิตราอร่อยดี 125 กรัม แล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนอีก 150 กรัมค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็นำไปตั้งไฟได้เลยนะคะ โดยเราจะกวนด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ กวนไปเรื่อยๆอย่าหยุดมือนะคะ จนตัวซอสของเราข้นขึ้นค่ะ เมื่อซอสเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ เราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปหยอดใส่หน้าขนมกันนะคะ ก็หยอดในขณะที่ซอสยังอุ่นๆอยู่ค่ะ จะได้หยอดแล้วก็เกลี่ยหน้าขนมได้ง่ายนะคะ 1 สูตรของเราก็จะหยอดได้ทั้งหมด 35 ถ้วยค่ะ ได้แล้วเราจะตกแต่งหน้าขนมด้วยใบเตยตัดแฉกสักเล็กน้อยเพื่อความสวยงาม แล้วนำมาเรียงใส่กล่องบราวนี่แบบนี้ 1 กล่องก็จะใส่ได้ทั้งหมด 16 ชิ้น ก็พร้อมที่จะนำไปมอบให้แก่คนพิเศษแล้วค่ะ และเดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ กับแคมเปญรวยทะลุ 10 ล้าน แจกรถไฟฟ้า 5 คัน 5 ภาค กับกะทิอร่อยดี ใครยังไม่ได้ส่งชิ้นส่วนก็รีบๆกันเลยนะคะ กติกาง่ายๆสำหรับลูกค้าเพียงตัดชิ้นส่วนกล่องกะทิอร่อยดีด้านที่มีสติกเกอร์ และสำหรับร้านค้าใช้คูปองในลังกะทิ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรส่งมาที่ตู้ปน89 ปนบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ 10570 ส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 สิงหาคม และร่วมลุ้นรางวัลใหญ่วันที่ 31 สิงหาคมนี้นะคะ โดยสามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีผ่านรายการดวลเพลงชิงทุน ช่องวัน 31 ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาหรือติดตามผ่านเพจกะทิอร่อยดีก็ได้ค่ะ ใครที่ใช้กะทิอร่อยดีเป็นประจำแบบแอดอยู่แล้วก็อย่าลืมส่งชิ้นส่วนกันเข้ามาเยอะๆนะคะ รีบๆเลยค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาชิมตัวขนมกันบ้างค่ะ นี่นะคะกลิ่นใบเตยก็หอมทะลุกล่องออกมาเลยนะคะ เนื้อเค้กฟูนุ่มมากๆค่ะสำหรับรสชาติก็หวานกำลังดีนะคะ ค่ะก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ